ครูแมงอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ขณะเรานั่งอยู่
จำไม่ได้นะเขาเรียกอยู่แต่จำไม่ได้
ดีๆนะคะก็เจอแมงตัวนี้นะคะ ไม่ทราบว่าแมงอะไรนะคะ FC ดูนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้เขาจะไปเกาะตรงไหนนะคะ
เอาไปปล่อยโน่นนะย่าโน่นไป
โอ้ยหนูไม่กล้าจับ
สงสารมัน
ขาหักข้างหนึ่งเด้
เออ ขาหัก
นี่นะ มันเหมือนท่อนไม้นะคะ กระดึบกระดึบเขาเรียกแมงอะไรป้าซอ
จำไม่ได้รู้อยู่แต่จำไม่ได้เอาขยะที่มาอีกแล้วจะทิ้งก็ไม่ทิ้งเนี่ยแหละเป็นเดือนแล้วเนี่ย โอ้ยจะไปทิ้งตรงไหนแล้วรถขยะคันนี้เนี่ย
นี่นะคะมานี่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 อ่ะ มานี่มานี่นี่นะคะ ก็ให้เลื้อย
อ่ะรถตู้ทำไมมาจากไหนล่ะเฮ้ยรถตู้เข้าไปในบ้านนั้น
บ้านไหน
นั่นน่ะ
บ้านไหน
คนเต็มหมดเลยนั่นน่ะ
ตำรวจหรือเปล่า เฮ้ย
เนาะ
เจ้าหน้าที่เขาหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เยอะแยะเลยอ่ะ มาเนี่ยมาเยอะแยะเลยนี่ไอ้เฟื่อง รถตู้มาเป็นคันเลยอ่ะ
อ๋อแล้วมหา
นักข่าวด้วยนะถือไม้ถืออะไรมาแล้ว
มหาตยินบ่ครับ
ฮะ
มหาตยินอยู่ดีเหรอ
นั่นเหรอ